ก่อนแม่งเอ้ย
ยืน ไม่เป็นเช่นเคย เดี๋ยวให้พี่แน็กเปลี่ยนเกงนะฮะมีเธอเหมือนก่อน เหมือนก้าวขาเธอ อ้าอ้า อ้า ยืนมองท้องฟ้า
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมอง
ไม่เป็นเช่นเคย
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ฤดูร้อนไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ No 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 no
มันลงไปอีกรอบเลยฮะ เอาอีกเหรอพี่
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ คูบอลคาเฟ่นะครับผม ดีใจมากเลยวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเหนื่อยแล้วกูว่าเราไปพักกันเถอะ
พี่อัดเร็วเลยอะ
ไม่ warm นี่เรียก warm เสียงก่อน โอ้ยไอตัวเมื่อกี้ไม่มีใครเตือนกูเลย <laughs> แม่งเอ้ย
ลำเลยพี่
เป็นนี่เลยทีเล็ก เฮ้ยขาสวยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยขาสวยว่ะ เฮ้ย ตายแล้ว
เบสหายอยู่เบสหายพี่ Ooh, la la. Sexy, sexy. เห็นนะพี่ เห็นนะจังหวะเมื่อกี้นะ จังหวะเนี้ย
แม่งเหนื่อยว่ะมาขอต้อนรับเข้าแบบจริงจังนะครับโหมดจริงจังเดี๋ยววันนี้เราจะร้องเพลงเล่นไม่ตลกนะครับ2 ชั่วโมง หมูจอหมูยออะไรวะจานแม่งเย็นเฉียบเลยมึงจับด้วย
ไม่แต่ที่ร้อนมือไง
แต่หมูยอมันโคตรร้อนเลย
เติมพลังไง
ปรับกันมา
ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนๆ คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีคนขับรถ2 คนที่อยู่ข้างบนนะครับผม
คนเดียวพี่
นี่คนขับรถ MVP พี่เป็นคนขับรถทั้ง2 คนเลย
อ๋อ
แปลกนะเล่นงี้เขายังไม่ไปจากกูสักที ขอบคุณครับรักทุกคนนะครับ
เขารอดูพี่พาดกางเกงแบบเมื่อกี้เปล่า แบบเมื่อกี้เนี่ยของดีเลยพี่จังหวะเนี้ย
เฮ้ยหน้ากูหล่อว่ะ ชมหน่อยดิชมหน่อย
<coughs> หล่อมากครับพี่ชายไม่ว่าจะมองไปทางซ้าย เหลียวไปทางขวา นี่ยังไม่นับถึงขนาดของเขา ที่ได้ใส่กางเกงตัวเมื่อกี้ออกมา ถือว่าขึ้นชื่อเลยทีเดียว ไหนจะยังไปถึงกล้ามแขนที่ ใหญ่โต และบึกบึน นี่ไม่รวมกล้ามหน้าท้อง ไม่เอาพี่ เอาได้ไหม <laughs> ไม่ปวดหัว อันนี้คือเพลงบิวนะพี่ ผมไม่ห้ามด้วย พ่อหนุ่มคลั่งรักชักศึกเข้าบ้านนะฮะ อันนี้ก็คือนะฮะ นี่ก็คือเขานะครับผม นะฮะเมื่อกี้นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย ขอต้อนรับพ่อหนุ่มคลั่งรักชักศึกเข้าบ้านนะครับผมอยู่ดีๆไม่ชอบชอบมีปัญหา <laughs> คนบ้าอะไรวะ สวัสดีอีกรอบกูเหนื่อยแล้วเนี่ยกูจะได้สวัสดีปกติมันไปปุ๊บสวัสดีป่าเนี้ยจบไปครึ่งเพลงแล้วครึ่งไอ้นี่แล้วครึ่งคอนเสิร์ตแล้ว ปกติไปเล่นคอนเสิร์ตข้างนอกกี่นาที
ชั่วโมงครึ่งพี่
ชั่วโมงครึ่ง
ครับประมาณ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยพี่แต่ว่า มันก็ผมไม่ได้ทำท่า <laughs> ผม มันแล้วก็ไม่มีไอคีย์แบบเมื่อกี้ให้ผมร้องเท่าไหร่พี่
อันไหนเหนื่อยกว่ากัน
คือไหนอันนี้อยู่แล้วพี่ อันนี้อยู่แล้วพี่
<laughs>
อันนั้นผมยังเดาได้อันนี้ผมเดาอะไรไม่ได้
ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับมิงกะลาบาทุกท่านทุกคนนะครับพวกเรามอนายนะครับ MORENINE มอนายนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยสวัสดีครับผม
สุดยอดนะครับผมใครที่ฟังอยู่ก็กดเข้าไป report เต็มเหนียว
เฮ้ยไม่เอาดิ พ่อหนุ่มคลั่งรักก็
วันนี้มีคอนนะแต่คอนกูจะเริ่มเมื่อไหร่ไม่รู้ เป็นการจัดคอนเสิร์ตที่ ยังไม่รู้เลยขึ้นเพลงอะไรสักอย่าง นักร้องเราให้อภัยมันด้วยนะครับแม่งสำลักคะน้าหมูกรอบ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ปกติแพ้ควันกะเพราหมูสับ
กะเพราอะไรก็ได้พี่ถ้ากะเพราผัดฉ่าอะไรเงี้ยที่มันเป็นควันแบบฉุนๆอ่ะ
อ๋อเวลาคนผัดอยู่คืออยู่ใกล้ๆไม่ได้เอาพี่เบลลืมหวัดดีหวัดดีครับ
ใช่
พี่เบลบอกหวัดดีกูพรุ่งนี้ก็ได้ แต่คือวันนี้แล้วคนอื่นไม่ก็หวัดดีพร้อมกูหมดเลยไม่เห็นเพิ่งเห็นเหรอ แล้วก็แต่ว่าคะน้าหมูกรอบกินได้แต่ว่าสำลักก็ไอ
ใช่พี่แล้วมันจะมีเสลดนิดหนึ่งแต่นิดเดียวพี่
เกือบตายกูเห็นอยู่เมื่อกี้
ถ้าเมื่อกี้ผมคิดกับพี่ได้วันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่ต้องห่วงหรอก
เดี๋ยวเลี่ยงเอาพี่
มาขอเพลงคะน้าหมูกรอบให้นักร้องแต่งสดๆทีนึงครับมาดนตรี DGFE ไป
ชูไปดูว่าชูไปดูว่าฉันจะพาเธอกินคะน้าหมูกรอบชูไปดูว่าชูไปดูว่าฉันชอบกินคะน้า
เย้ชาวิดูวูบชาวิดูวูบ มึงไปฮุกเหรอ
ยังพี่ฮุก
อ๋อไปฮุกชาวิดูวูบชาวิดูวูบฉันก็ชอบคะน้าหมูกรอบ
เธอจะไปกินกันนะกันนะไม่รู้ว่าเธอจะชอบฉันมาจะมา
อย่าลืมอย่าลืม ใส่พริกน้ำปลาให้เต็มสูบ
กันนะกันนะกันนะไม่รู้ว่าเธอจะชอบฉันมาฉันมาฉันมา
ใส่พริกน้ำปลาให้เต็มสูบ ขอเพลงช้าดิคณะหมูกรอบอะ เศร้าเศร้าคณะหมูกรอบเศร้ากูไม่ตลกวันนี้มา เช้าแล้วฉันลืมตาขึ้นมา ส่องกระจกที่ปลายเตียงคะน้าหมูกรอบคืนนี้
โคตรฝืนอะคะแนนมือกอล์ฟ <laughs> ฝืนจัง
แต่ฉันก็ยังรักฉันไม่เคยเบื่อฉันกินคะน้าหมูกรอบทุกวันทุกคืน กูด้วยดิช่วยกูด้วยดิ
ผมเหนื่อย
หัวกูไม่แล่นเลยวันนี้เฮ้ยมึงก็ช้าเกิน
เอ้า
เออ ชีวิตว่าคะน้าหมูกรอบทอดโคตรเด ขวดตาตนขวดตาตนอย่าลืมกดสั่งแม่งเลย
คือการสั่งแม่งเลย แม่งเลย การสั่งแม่งเลย
วันคุณสั้นเขาสั่งเที่ยวไปนะคุณเปลี่ยน
ตัวไหนกันวะ ช่วยดูว่า พาเธอไปอ๋อรู้แล้วเพลงอะไรมาดูน้ำดูป่ากันจะ ช่วยดูว่าช่วยดูว่าจะพาไปดูโต เอาให้หมดได้ช่วยดูว่า ช่วยกางเกงวะเนี่ย กูอยากเอาเพลงที่กูร้องได้ ก็สั่งแม่งเลย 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 ก็สั่งแม่งเลยโซโล่ หนุ่มคลั่งรักไม่รุนแรงเลย
ฉันเป็นของรักของหัวชอบกินรักสักเธอ
ขยันเดิน
ขอเพลงกูร้องได้หน่อย โอ้โห นี่ยาพิษเจ้าไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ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 สลาที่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 สวัสดีครับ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 
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำคณะหมูกรอบ
ขณะเมื่อก่อน
คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไว้ด้วยว่าชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา No
เจ็บช้ำปางตาย
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
มาแล้ว ชีวิตวุ่นวาย
คิดมันไปว่าจริง
ลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้าย ว่ารักอยากก็แค่เธอแต่เธอไม่เคยฟังไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่พูดไม่ร้อง ก็คำพูดที่ไม่เคยคิดที่มันคือยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่าว่ามีเขาทุกทนพิษของคำคน ร้ายแรง แค่ไหน
ฉันมันก็แค่พ่อหนุ่มข้างรัก ชอบซักซึกเข้าบ้าน
แม่งเอ้ยไม่รู้ซิมึงก็ไม่บอกกู
ก็ผมนึกว่ามันต้องไปเปลี่ยนอีก
โอ้โห มา
เจ็บช้ำปางตาย ชีวิตวุ่นวายคิดมันไปว่าจริง ลุ่มหลงเชื่อใจ กับถ้อยคำร้ายร้ายเอะอะก็ว่ารักเอะอะคิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงมันเพียงยาพิษทำลายชีวิตของคนงมงาย
เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกทน
เป็นของคำคน ร้ายแรง
แค่ไหน
หลอกลอนหัวใจ วาดวิมานบนฟ้าแสนไกล ล้วนเติมแต่งจากค